ออพอเจริญพรมายัางญาติโยมผู้ฟังทุกท่านวันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้ธรรมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทาหน้าที่ในการบรรยายญาติโยมก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่ โดยเฉพาะในช่วงนี้จะมากำลังนำเรื่องของสวรรค์นะหรือสักขกถากถาว่าด้วยเรื่องสวรรค์อันเป็นกถาที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงต่อจากศีละกถาโยมซึ่งโย,ยมที่ได้ติดตามรับฟังเป็นประจำเป็นประจำก็คงจะพอรู้แล้วก็อพอรู้ถึง เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนะว่าบุคคลที่ให้ทานก็ดีรักษาศีลก็ดีเมื่อตายแล้วได้รับอริสง์อย่างไรโดยเฉพาะเกี่ยวกับชาติหน้าของบุคคลผู้ที่ทำบุญไว้ตอนเป็นมนุษย์บุญคือทานก็ดีบุญคือศีลก็ด,กดีให้ผลก็นำเขาถือปฏิสนธที่เกิดในโลกของสวรรค์โยมวันนี้โยมก็มาฟังอีกสักเรื่องนะโยมเนาะ ก็ยังมีอีกหลายเรื่องนะเรื่องของสวรรค์เนี่ยอรตมาก็จะพยายามเลือกเอามาอ่านให้ญาติโยมได้ฟังจะได้เป็นตัวอย่างว่าเออคนที่ทําความดีอย่างนี้อย่างนี้เขาได้รับความสุขอย่างนี้เราก็จะได้มีตัวอย่างแล้วก็ทําตามเขานะวันนี้ธรรมาเลือกเอารัชุมาลาวิมานโยมเป็นเรื่องของหญิงเป็นทาสนะเป็นหญิงรับใช้ อยู่ในบ้านของเจ้านาย,นายก็ถูกเจ้านายตบตีนะเจ้านายตบตีบังคับหลายอย่างโยมจนนางเนี่ยไม่อยากจะมีชีวิตอยู่แล้วนะคิดว่าจะไปฆ่าตัวตายแล้วละ่ะเพราะว่าอยู่ไปไม่รู้จะอยู่ไปทําไมเจ้านายก็ไม่รักนะไปคิดคิดจะฆ่าตัวตายแต่ว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ทรงรู้ว่าอุปนิสัยของ นางรัชุมาลาที่ยำบรุษธ,ธรรมะเนี่ยมีอยู่พรรองก็ได้เสด็จไปโปรดไปรอณสถานที่ที่ป่าแห่งหนึ่งที่นางจะไปผูกคอตายนะและเมื่อ,อนางเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับนั่งก็เกิดความเลื่อมใสเข้าไปกราบนมัสการพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ได้ทรงแสดงธรรมะให้นางได้ฟังพอฟังธรรมะจบ นางก็บรรลุเป็นพระโสดลบานโยมเรื่องราวก็ยาวมากนะพอตายแล้วเนี่ยนางได้เกิดในสวรรค์ชั้นใดชั้นหนึ่งนะเดี๋ยโยมลองฟังดูนะโยมรัชุมาลาวิมานอยู่ในกุตกรนิกายวิมานวัตถุหน้า402โยมอักฐกถารัชุมาลาวิมานรัชุมาลาวิมานมีกะถาว่า อภิกกันเตนะวันเนนะเป็นต้นรัชชุมาลาวิมานนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไรพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันกรุงสาวัตถีสมัยนั้นพราหมณ์คนหนึ่งในหมู่บ้านขยาได้ให้ทิดาแก่บุตรพราหมณ์คนหนึ่งในบ้านนั้นเองนางไปมีสามีแล้วตั้งตนเป็นใหญ่ในเรือนนั้น นางเห็นลูกสาวทาสีในเรือนนั้นแล้วไม่ชอบหน้านับแต่เห็นมานางก็แสดงอาการหึดฮัดด่าว่าด้วยความโกรธและชูกำมัดแก่ลูกสาวทาสีนั้นเมื่อลูกสาวทาสีนั้นเติบโตขึ้นพอจะทำการงานได้นางก็ใช้เขา่าสอกกำมัดทุบตีเธอเหมือนผูกอาฆาตกันมาในชาติก่อนๆหลายชาติทีเดียว ก็คงจะเป็นคู่เวรคู่กรรมเคยผูกอาคาตพยาบาทกันไว้โยมในชาตินี้พอเพียงแค่เห็นหน้ายังไม่ได้พูดคุยกันเลยนะยังไม่ได้ทําความชั่วต่อกันและกันเลยเนี่ยก็เกลียดกันแล้วโยมโดยเฉพาะหญิงสะพ้ยเนี่ยหญิงสะพ้ยคนนี้ที่มาอยู่บ้านเนี่ยมนอยู่บ้านสามีเนี่ยสามีเขาก็มีคนใช้หรือมีทาสนะนะทาสคนหนึ่งเขาก็มีลูกตัวเล็กๆโยมหญิงสะพ้ยที่มาใหม่โยมเห็นลูก ของทาสีตัวเล็กๆนี่รู้สึกโกรธเกลียดอยากจะเข้าไปตบตีอยากจะเข้าไปทำร้ายนะแต่เห็นว่าเป็นเด็กตัวเล็ก,ลกลๆก็คงทำอะไรไม่ได้โยมทีนี้พอลูกของทาตลูกของทาสีคนนี้โตมายมเป็นเด็กผู้หญิงวัยรุ่นนะพอจะทำการงานได้เนี่ยความอาฆาตของหญิงคนนี้ที่เป็นสะพ้ายเนี่ยก็ได้ตบตีเธอนะสอกบ้างเข่าบ้างกำหมัดบ้างเนี่ย ได้ความเรียกว่าเหมือนกับโกรธแค้นกันมาหลายปีโยมอันนี้ก็หาสาเหตุไม่ได้นะโยมส่วนหนึ่งก็คงจะเป็นเรื่องของกรรมเก่านะโยมก็ฟังไปเรื่อยๆนะเล่ากันมาว่าทาสีนั้นได้เป็นนายของนางอ้าวคือทาสีลูกทาสีคนนี้โยมในชาติก่อนเนี่ยเคยเกิดเป็นเจ้านายเขาครั้งพระทศพลพระนามว่ากสปะ คือในสมัยพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสระยเนี่ยนางทาสีคนนี้ได้เป็นเจ้านายของหญิงสะใภ้โย,ยมส่วนนางทาสีส่วนนางเป็นทาสีอ๋อนางเป็นทาสีก็หมายความว่าหญิงสะใภ้คนนี้เนี่ยเป็นทาสีเป็นทาสีของของนางทาสีในชาติก่อนนะโยมนะคือผลัดกันเป็น เจ้านายผัดกันเป็นทาสีโยมเธอทุบต่อยทาสีนั้นด้วยก้อนดินและกำมัดเป็นต้นหนึ่งเนืองทาสีนั้นเบื่อหน่ายเพราะการกระทำนั้นได้กระทำบุญทั้งหลายมีให้ทานเป็นต้นตามกำลังตั้งความปรารถนาว่าในอนาคตการขอเราพึงเป็นนายมีความเป็นใหญ่เหนือหญิงนี้อ๋อแสดงว่าหญิงสะพ้ายคนนี้ ชาติก่อนเนี่ยแกเกิดเป็นทาสีของเขาโยมส่วนานางทาสีคนนี้ในชาติก่อนเกิดเป็นเจ้านายเขา,าตอนเป็นเจ้านายเขาก็ไปตบตีเขาโยมแต่นี้ทาสในชาติก่อนก็ตั้งความปรารถนาว่าเกิดชาติหน้าชาติไหนขอให้เราได้เป็นใหญ่เหนือหญิงคนนี้บ้างทําบุญให้ทานต่างๆก็มาเกิดเป็นหญิงสะพายโยมเป็นลูกของพราหมณ์แล้วก็ได้มาเป็น หญิงสะพายในบ้านหลังนี้ส่วนเจ้านายในชาติก่อนก็ดันโยมตายพัดผูมาเกิดเป็นลูกของทาสีในบ้านนี้ก็เรียกว่ามาประจบพบเจอกันอีกโยมในชาติหนึ่งนะความโกรธความอาฆาตที่เคยผูกพยาบาทเอาไว้ของทาสีในชาติก่อนโน้นมันก็มาเกิดขึ้นกับจิตใจของหญิงสะพายคนนี้เห็นทาสี คนนี้ไม่ได้โยมมันโกรธโมโหหึดฮัดนะต้องตบต้องตีนางโยมทีนี้ท่านบอกว่าภายหลังทาสีนั้นคือในชาติก่อนนะโยมนะจุติจากอัรภาพนั้นแล้วเวียนว่ายไปมาอยู่ในพุทธทุปาทการนี้บังเกิดในตระกูลพราหมณ์ทาสีมาเกิดเป็นลูกสาวของพราหมณ์ในหมู่บ้านขยาไปมีสามีตามในดังกล่าวแล้ว เรื่องนี้แหละโยมส่วนหญิงอีกคนหนึ่งคืออดีตเจ้านายนะได้เป็นทาสีของนางนางจึงเบียดเบียนเธอเพราะผูกอาฆาตกันไว้อย่างนั้นอ๋อเนี่ายโยมแสดงว่าเรื่องความอาฆาตพยาบาทจริตไม่ตรงกันเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของการสั่งสมมาในชาติกันก่อนเนาะชาตินี้จึงจริตไม่ตรงกัน อาจจะไม่รักกันโกรธเกลียดกันอาฆาตพยาบาทกันนี่ก็มีส่วนมีส่วนเกี่ยวกับเรื่องกรรมในชาติกันก่อนด้วยเมื่อเบียดเบียนอยู่อย่างนี้โดยไม่มีเหตุที่สมควรเลยนางได้จิกผมใช้มือทั้งสองเท้าใช้มือ,อใช้ทั้งมือทั้งเท้าตบถีบอย่างเต็มที่เพราะว่าเป็นเจ้านายนเขาโยมจะทําอะไรก็ได้เนาะทาสีนี่ก็ถือว่าไม่มีอํานาจอะไรที่จะมาต่อรองกับเจ้านายโยม เจ้านายก็ตบถีบอย่างเต็มที่แหละโยมให้หายแค้นสมกับที่ทาสีเคยทำเขาไวในชาติก่อนโยมก็เอาให้หายแค้นว่างั้นเถอะทาสีนั้นไปศาลาอาบน้ำโกนผมเสียเกลี้ยงก็คือว่าเจ้านายจิกผมดึงผมมาตบมาตีนะนางก็เลยโกนผมทิ้งที่ยังจะดีกว่านะเจ้านายจะได้ไม่ต้องมาจับผมดึงอย่างนี้โยม หญิงผู้เป็นนายกล่าวว่าเฮ้ยอีทาสีชั่วเพียงโกนผมเกลี้ยงมึงจะผลหรือแล้วเอาเชือกพันศีรษะจับนางให้ก้มลงเคี้ยนตรงนั้นและไม่ให้นางเอาเชือกนั้นออกอืมก็เป็นทยอะ้า,า,าะ่างไไรก็ด้นะต่อรองอะไรไม่ได้เลยโยมสู้อะไรก็ไม่ได้เดี๋ยวก็สั่งฆ่าอีกโยมนี่แต่นาะยยมเรื่องกรรมเนี่ย ต้องเกิดมาเป็นคนรับใช้เป็นทาสของเขาตกเป็นเบี้ยล่างของเขา <Okay. S 1> นางทาสีนั้นจึงได้ชื่อว่ารัชชุมาลาตั้งแต่นั้นมาเออเป็นผู้มีพวงมาลัยทําด้วยเชือกโยมรัชชุแปลว่าเชือกนะมาลาก็แปลว่าพวงมาลัยตั้งชื่อใหม่แล้วยมว่านางรัชชุมาลาต่อมาวันหนึ่งตอนใกล้รุ่งพระศา,าสดา ออกจากมหากรุณาสมาบัติทรงตรวจดูสัตว์โลกทรงเห็นอุปนิสัยแห่งโสดาปฏิผลของนางรัชชุมาราและการดำรงอยู่ในสรณะ,ะและศีลของพราหมณีของพราหมณีนั้นจึงเสร็จเข้าไปป่าประทับนั่งที่โคนไม้ต้นหนึ่งทรงเปล่งพระพุทธรสมีมีวันณะหกไป ฝ่ายนางรัชุมาลาเล่าถูกเขาเบียดเบียนอยู่เช่นนั้นทุกๆวันคิดว่าจะมีประโยชน์อะไรด้วยชีวิตอันแสนจะรำเข็นเช่นนี้ของเราดังนี้แล้วเกิดความเบื่อหน่ายในชีวิตประสงค์จะตายเสียอยู่ไปก็ไร้ค่าโยมเจ้านายก็ไม่รักเลยนะไม่มีความผิดเจ้านายก็ตบก็ตีตายซะยังจะดีกว่าอันนี้ก็เป็นความคิดทั่ว,วไปของปุริชน ที่ยังไม่เห็นค่าของการเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยนะจิงความดีที่เราจะทําได้สั่งสมบารมีในสมัยที่เราได้อัตภาพเป็นมนุษย์เนี่ยเ,เรียกว่าหาได้ยากอย่างยิ่งเลยแต่ก็จะไปฆ่าตัวตายเสียอันนี้เพราะไม่ได้ฟังพระสัตยธ,ธรรมโยมจึงถือเอาหม้อน้ําออกไปจากเรือนทําทีเดินไปท่าน้ําเข้าไปตามลําดับผูกเชือกเข้าที่กิ่งไม้ต้นหนึ่ง ที่ไม่ไกลต้นไม้ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประทับนั่งประสงค์จะทําเป็นบ่วงผูกคอตายมองไปข้างโนนข้างนี้ก็เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับนั่งอยู่ณที่นั้นดูหน้าพอใจหน้าเลื่อมใสทรงบรรลุความฝึกและความสงบอย่างสูงสุดทรงกําลังเปล่งพระพุทธรัศมีมีวันณะหกอยู่อืเรียกว่าองค์ทรง เปล่งพระจักพันรังสีออกมา,าเรียกว่าปวยพุ่งแสงสว่างก็อยู่แถวแถวที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประทับนะโยมครั้นแล้วคือนางเห็นนะครั้นแล้วเป็นผู้ถูกความเคารพในพระผู้มีพระภาคเจ้าเหนี่ยวรั้งไว้จึงคิดว่าทำเชไหนะ พระผู้มีพระภาคเจ้าจะทรงแสดงธรรมแม้แก่คนเช่นเราที่เราได้ฟังแล้วพึงพ้นจากชีวิตที่ํำเค็นนี้ได้หนอก็ดีนะโยมมีความเรียกว่าบุญบารมีเก่ามากระตุ้นเตือนนะทำให้คิดอยากจะมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเนี่ยอยากให้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงธรรมให้นางฟังโยมทีนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรวจดู อาจาระความประพฤติทางจิตของนางแล้วคือรู้ว่านางอยากจะฟังธรรมนะจึงตรัสเรียกว่ารัชชมาลาคือพระเสุ็เสียงของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นไพราะจับใจยิ่งนักดุดเสียงของเสียงนกกระเวกโยมนางก็ชื่นใจมากนางได้ยินพระดำรัสนั้นแล้วเป็นประหนึ่งว่าถูกโสดสงด้วยน้ำอำมฤต พระองค์ก็ทรงเรียกชื่อด้วยความคุ้นเคยนะให้นาะรัชชุมาราเนี่ยได้ความเบาใจสบายใจนะที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงมาเป็นกําลังใจรับรู้ในความทุกข์ของนางว่านางกําลังทุกข์มากเลยที่ถูกเจ้านายตบตีต่างๆนานานเนี่ยก็เหมือนกับว่าถูกอาบด้วยน้ำำําอมฤตยมได้ถูกปีติสัมผัสไม่ขาดสายเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ถวายบังคมแล้วได้ยืนอยู่ณนะที่ควรส่วนข้างหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสคถาด้วยสัจจะสี่อันเป็นลำดับต่อจากอนุบุพิกถาแกนางอ๋ออันนี้แสดงว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงทานคถาศีลคถาสักขะคาถาอานวาิวะคถาเนคขมานิสังสกากคถาและก็อริยสัจสี่นะโยมแสดงอริยสัจสี่ ต่อจากอนุบุพิกถาเนี่ยนางก็ได้ตั้งอยู่ในโสดาปฏิผลอพอฟังเรื่องอริยสัจสี่แล้วบรรุเป็นพระโสดาบันเลยอยูพระศาสดาทรงดำริว่าการอนุเคราะห์แก่นางรัชชุมาลาเพียงเท่านี้ก็พอแล้วบัดนี้นางเกิดเป็นคนที่ใครๆจะกำจัดไม่ได้ดังนี้จึงเสร็จออกจากป่า ประทับนั่งที่โคนต้นไม้แห่งหนึ่งไม่ไกลบ้านฝ่ายนางรัชุมาลาเพราะเหตุที่นางเป็นผู้ไม่ควรที่จะฆ่าตัวตายบรุเป็นพระโสดาบันแล้วนะโยมจิตคิดจะฆ่าตัวตายไม่มีแล้วสำหรับพระโสดาบันและเพราะเหตุที่นางเป็นผู้สมบูรณ์ได้ขันตินะคือเมื่อเป็นโสดาบันแล้วความอดทนก็จะมีขึ้นมากโยมเป็นทวีคูณเลยพรางั้นเถอะนะ และเพราะเหตุที่นางเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยขันติเมตตาและความเอ็นดูแล้วจึงคิดว่านางพรามณีจะฆ่าหรือจะเบียดเบียนเราหรือจะทำการอย่างใดอย่างหนึ่งก็ตามทีคือเจ้านายจะฆ่าเราจะตีเราเราก็จะไม่โกรธนะยอมทุกอย่างแล้วนะดังนี้แล้วเอาหม้อตักน้ำกลับไปเรือน สามียืนอยู่ที่ประตูเรือนเห็นนางแล้วจึงถามว่าวันนี้เธอไปท่าน้ำตั้งนานแล้วจึงมาและสีหน้าของเธอก็ดูผ่องใสย,ยิ่งนักเธอปรากฏโดยอาการเปลี่ยนไปนี่อะไรกันนางจึงเล่าความเป็นไปนั้นแก่สามีคือสามีของพราหมณ์ที่บ้านนี้นะสามีในที่นี้ท่านในตอนท้ายท่านพูดหมายถึงว่าพ่อปู่โยมพ่อปู่ของ นางพรามณีหญิงสะพ้ายนะโยมนะสามีในที่นี้คือพ่อปู่ของหญิงสะพ้ยโยมคือคือเป็นพ่อเป็นเจ้าของบ้านนั่นแหละพรามพรามมันคือที่ถามตะกี้ว่าเธอไปไหนมานี่นะพรามฟังคำของนางแล้วยินดีไปยังเรือนแล้วกล่าวแก่ลูกสะพ้ายต่อหน้านางราชชุมาลาว่า คือนางรัชุมาราได้เล่าเรื่องทั้งหมดเลยเนะี่ยตั้งแต่นางคิดจะฆ่าตัวตายเพราะถูกหญิงสะพ้ายนะ่ะตบตีต่างๆนานาแล้วคิดว่าจะไปผูกคอตายแล้วก็ไปพบพระผู้เมียภาคเจ้าพระองค์ก็ได้ทรงแสดงธรรมนางก็ได้บรรลุธรรมนะก็ได้พูดให้พราหมณ์ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านเป็นเป็นพ่อปู่ของหญิงสะพ้ายเนี่ยนะฟังนะ พรามฟังคำของนางแล้วก็ยินดีไปยังเรือนแล้วกล่าวแก่ลูกสะพ้ยต่อหน้านางรัชุมาลาว่าเธอไม่ต้องทำอะไรดังนี้แล้วมีใจยินดีดรีบไปยังสํานักของพระาศาสดาถวายบังคมแล้วทําปฏิสันฐานด้วยความเอื้อเฟื้อนิมนต์พระาศาสดาแล้วนำมาสู่เรือนของตนอังคาดเลี้ยงดูด้วยของเคี้ยวของฉันอันประณีต พอพระผู้มีพระภาคเจ้าสเสวยเสร็จชักพระหัตออกจากบาทจึงเข้าไปนั่งณที่ส่วนข้างหนึ่งแม้หญิงสะพไยของพรามนั้นก็เข้าไปเฝ้าถวายบังคมพระศาสดาแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งพวกพรามและขบ,บดีแม้ที่อยู่ในหมู่บ้านขยาคามได้ฟังเรื่องนั้นแล้วเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า บางพวกถวายบังคมแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งบางพวกวก็กล่าวเพียงบางพวกก็เพียงแต่กล่าวทักทายปราศัยแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งพระศาสดาตรัสกรรมที่ทำในชาติก่อนของนางรัชชุมาลาและของนางพรามณีนั้นหญิงสะพ้ายเนี่ยนะโยมโดยพิสดารแล้ว ทรงแสดงธรรมตามสมควรแก่บริษัทที่มาประชุมกันนางพรมามณีและหมหาชนที่ประชุมกันในที่นั้นฟังธรรมนั้นแล้วต่างดำรงอยู่ในสาระ,ะและศีลโยมเป็นผู้ที่มีศีลมีธรรมเลยนะทีเนี้ยพระาศาสดาเสร็จลุกขึ้นจากอาสนะได้เสร็จไปกรุงสาวัตถีตามเดิม พรามนั้นได้ตั้งนางรัชุมาลาไว้ในตําแหน่งเป็นลูกสาวเออโยมเป็นลูกสาวเลยนะดีกว่านางดีกว่าหญิงสะพ้ายโยมหญิงสะพ้ายก็ยังเป็นหญิงสะพ้ายโยมนะแต่พราะปู่เนี่ยตั้งนางรัชุมาลาเนี่ยไว้ในตําแหน่งลูกสาวของบ้านนี้เลยนะลูกสะพ้ายของพรามก็มองดูนางรัชุมาลาด้วยในตาแสดงความรักเพราะว่า ทั้งสองฝ่ายนั้นมีธรรมะแล้วเพราะว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงเรื่องเคยเป็นเจ้านายเคยเป็นคนรับใช้เป็นทาสกันมาในชาติก่อนแล้วผูกอาฆาตพยาบาทจองเวียนกันมาเนี่ยในชาตินี้จึงต้องมาเป็นอย่างนี้แหละพอได้ฟังแล้วก็เห็นโทษของการจองเวรยนโยมให้อภัยซึ่งกันและกันและต่างฝ่ายต่างมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะแล้วนะยิงสะพ้ายก็มองดู นางรัชชุมาลาคนใช้เนี่ยด้วยความรักแล้วก็ตอนนี้นางรัชชุมาลาเนี่ยอยู่ในตาแหน่งลูกสาวของบ้านนี้เลยโยมไม่ใช่คนใช้ไม่ใช่ทาตไม่ใช่ทาตอีกต่อไปแล้วโยมได้ปฏิบัติต่อกันด้วยความเสน่หาหน้าพอใจทีเดียวตราบเท่าชีวิตหาไม่อมอายุก็ผ่านมานานโยมต่อมานางรัชชุมาลา ตายไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงนางมีอับสรพันหนึ่งเป็นบริวารน,นางประดับองค์ด้วยเครื่องอาภรณ์อันเป็นทิพย์มีประมาณบรรทุกหกสิเล่มเกวียนโยมมีอับสรพันหนึ่งห้อมล้อมสวยทิพยสมบัติอย่างใหญ่หลวงมีใจเบิกบานเที่ยวเตรไปในสวนนันทวันเป็นต้น ครั้งนั้นท่านพระมหาโมคารานเถระเท,ะที่ยวจ,จาริกไปยังเทวโลกเห็นนางรุ่งโรจน์อยู่ด้วยเทวานุภาพด้วยเทวฤตอันยิ่งใหญ่จึงถามถึงกรรมที่นางได้กระทำไว้ด้วยคาถาเหล่านี้ว่าอืโยมเนาะว่าจะฟังคาถาที่ท่านพระโมครละนถามถึงกรรมเก่านางลัชชุม,มาลาเนี่ยว่าไปทำอะไรมา จึงได้มาเกิดในสวรรค์ชั้นนี้นะอาตมาก็มองดูเวลาแล้วก็คงจะไม่ได้อ่านให้โยมฟังโยมเวลาก็จวนจะหมดแล้วเนาะอย่างไรญาติโยมก็ติดตามรับฟังตอนใหม่นะในวันต่อไปวันนี้เวลาหมดลงแล้วโยมอาตมาพระพระปร,ะประิญญาปริญญาโนผู้ทำหน้าที่ในการบรรยายทั้งของจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทินข้อเจริญพร